สำหรับสาวนี่นะครับโบเต็มขันแดงจนกำควันอยู่หมองนั่งครับตัวโหนกตรงกลางขนาดชีดงามนมบ่มีติงเนาะ
บ่มีค่ะตัวนี้
บ่มีติงนะครับประกันตำนี้
ประกันทกถอนค่ะ
ประกันทกถอน ถือว่างามสำหรับแม่นี่นะครับเนาะ70,000 บาทราคาห้อง
ค่ะ70,000 บาทราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ต่อรองได้หลายบ่
ต่อรองก็ได้อยู่ค่ะได้นิดนึง <laughs> ผสมราคาโค้มตู
นิดนึง อ๋อผสมพอบ
ได้ 2 เดือนกว่าค่ะ
ผสมพอบามันไว้
แม่นค่ะ บามันบ้านค่ะ
ผสมพอบามันไว้ครับ55,000 บาท
ค่ะ 55,000 บาทต่อรองได้ค่ะ
ข วัญอยู่หมองน้ำครับ สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลแห่งงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งงัวงามๆแดงๆแดงทุกตัว
แดง3ตัวค่ะ
บ่แดงสามตัวบ่แดงตัวเดียว <laughs> นะครับพิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับน้องนิดสวัสดีครับน้องนิด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนิดนะครับมื้อนี้เปิด3ตัวแดงๆ
เปิด3ตัวแดงๆค่ะ ตัวที่4เพิ่นสีจำปา
เป็นสีจำปานะครับถ้าว่าสีจำปาก็เลี่ยมโตงามเลยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งไกลๆนะครับเนาะก่อนสิเบิ่งงัวครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ค่ะ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้อง แม่นี่เปิดจักบาท
เปิด70,000ค่ะ
เปิด 70,000 บาทราคาห้อง
70,000 บาท ราคาห้องค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับเนาะเปิด70,000เหลี่ยมโตถือว่าสี่เหลี่ยมพื้นผาเลยพี่น้องจัดจานเลยเป็นบามันลูกผสมไทยกลางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พื้นท้องเราบ่นี่
ท้องละค่ะเพิ่นผสมกับพ่อนี่ไว้
ท้อง อ๋อผสมไปแล้วนะครับพี่น้อง
ค่ะ ผ่านรอบแล้ว
พอยังนอกบานนี่มิสเตอร์เอ็กซ์เพนเดอร์นะครับ Xpander 178/59นะครับเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอด สายใดนี่ Xpander นะครับเดี๋ยวบาจูนเบิงไบเซอร์เพิ่นก่อนพี่น้อง พอเป็นแลนฟ้า ซื้อไว้ไหนเนาะ <laughs> มิสเตอร์ฟาแลน <laughs> ฟาลั่น <laughs> น่าจะเป็นฟาลั่นพี่น้องถ้าว่าจุดอ่านว่าผิดนะครับเนาะมิสเตอร์ฟาลั่นแม่สาย วินเชสเตอร์แมกนัม999นี่คือที่ผสมอยู่ในท้องเพิ่น
ค่ะ
70,000 บาทราคาห้อง
ม่านสาวค่ะตัวนี้
ม่านสาวพร้อม
ค่ะ
นะครับโบเต็มขันขึ้นกันครับพี่น้องตัวนี้สำหรับสาวนี่นะครับโบเต็มขันแดงจนกำควันอยู่หมองนั่งครับตัวโหนกตรงกลางขนาดฉีดงามนมบ่มีติงเนาะ
บ่มีค่ะตัวนี้
บ่มีติงนะครับประกันตำนี้
ประกันทกถอนค่ะ
ประกันทกถอนผสมไปเมื่อวันที่31 สิงหา 2 เดือนเต็ม
ค่ะ
2 เดือนเต็มสำหรับแม่นี่นะครับเนาะเศร้าหรอบ่ฮึ
บ่ทันซาวค่ะบ่ได้ประกันบ่ได้ประกันท้องค่ะ
บ่ทันเศร้า บ่ได้ประกันทองให้ในเศร้านะครับเพิ่นผสมมาตามใบเป็นสิโค่นหางเปนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฉีดงามพี่น้องพ่วงหางยาวเครื่องดำนะครับแดงโบดเต็มขันเลย ถือว่างามสำหรับแม่นี่นะครับเนาะ 70,000 บาทราคาห้อง
ค่ะ 70,000 บาทราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ต่อรองได้หลายบ่
ต่อรองก็ได้อยู่ค่ะได้นิดนึง
นิดนึง <laughs> 70,000นี่คือราคาร่วมทรงพื้นที่ใกล้เคียงเนาะ
<laughs> ค่ะ
ใกล้เคียง100 โล
ประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณ100 โลนะครับถ้าเกินนั่นกะซอยเหลือกันเอา
ค่ะ
ผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับเนาะบอกพี่บอกน้องนำนะครับบางที่พี่น้องก็จะได้งัวราคาถูกแล้วก็ให้ส่งให้พร้อมมันก็ บ่ได้หยัง
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
<laughs> ได้ขายซื่อ
ได้ขายอยู่ซื้อบ่ได้หยังค่ะคันส่งไกล
<laughs> ได้ขายซื่อ ได้พี่ได้น้องพร้อมนะครับ
ค่ะ
70,000 บาทราคาห้องสำหรับแม่นี่มาเบิ่งแม่จ้อยๆบาทนี่
ค่ะ
แม่นี่เปิดจักบาทนี่
แม่นี่เปิด50,000 บาทค่ะ
50,000 บาทราคาห้อง
ค่ะราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับผสมไว้แล้วบ่นี่
ผสมโคมโตค่ะพ่อบามัน
พอพามันจัก
ได้ 2 เดือน 10 มื้อแล้วล่ะค่ะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
เจ้าของเก่าเพิ่นว่านะครับ
แม่นค่ะ
ท้ายสูงประมาณ140กว่าๆเนาะ
ค่ะ
ได้บ่
ได้ค่ะ140
ได้140จอยพี่น้องงัวให้นี่เต็มนะครับ
ค่ะเพิ่นม่านบ่ทันใหญ่ค่ะ
งานท่านใหญ่พร้อมนะครับแต่ว่าแม่นั่นนี่ เป็นตอนซ่อนในแม่พี่น้อง <laughs> กล้ามเนื้อมาดีนะครับเนาะ
50,000 บาทค่ะ
50,000 บาทราคาห้องผสมพอบามันไว้เฟรมถือว่าใช้ได้พี่น้องแข้งขาถือว่างามนะครับเนาะ
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสมราคาสมเหตุสมผลสำหรับสาวนี่นะครับเนาะ
50,000 บาทค่ะ
50,000 บาทราคาห้อง
ต่อรองได้ค่ะ
โบเต็มขันขึ้นกัน ผสมพอบามันไปครับพี่น้อง ท้ายสูง140กว่าๆนะครับเนาะ งามงามงามราคาเหมาะสมนะครับแม่ต่อไปบาทนี่แม่ที่บาจูมาสิไพ่บีผ้าลองไปเบิง
เนี่ยค่ะแม่เนี่ย
ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนสีจำปาแต่ว่านั่น
<laughs>
ติดแดงอยู่เนาะ
ค่ะ ติดแดงอยู่ค่ะ
ติดแดงอยู่
หลังแดงอยู่ <laughs>
เครื่องแดงผ้าดำจักบาทครับตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้เปิด 70,000 บาทค่ะ
70,000 บาทราคาห้อง
ค่ะ ราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้อ้วนตุ๊บเลยพี่น้องเพิ่นท้องอยู่มื้อนี้
ค่ะ ท้อง7 เดือนค่ะ ประกันม่านค่ะ ตัวนี้
ประกันม่านก็พ่อใด
ท้องก็พอพริกแดงค่ะ
พ่อพริกแดงนะครับเนาะ พ่อนี่นะครับ มีใบ
หลอดหายเด้อค่ะ
<laughs> หลอดเสีย
หลอดเจ้าของประเทศหาย
โอ้แต่ว่ามีห้อยแม็กไว้ได้พี่น้อง
แม่นมีแต่ห้อยแม็กค่ะ
มีห้อยแม็กไว้อยู่นะครับเนาะเอาเดี๋ยวบ่าวจูนพาพี่พาน้องเบิ่งโบเต็มคันขึ้นกัน โบดนะครับคลิปหูดำนิดนึงครับหน้าขาดำ ท้ายสูง100 10 145คุณบ่
ประมาณ145บวกนะคะ
ประมาณ145บวกลบ
ค่ะ
แข้งขาถือว่าสมส่วนครับ อ้วนตุ๊บนะครับได้ลูกแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกสองในท้อง หน้าหวานเชิดงามงัวแม่นี่ขวัญอยู่หมองนางทับเนาะตะโหนกตรงกลางขาหนานมบ่มีติง
ค่ะ นุ่มมีติงเป็นตุ่มน้อยเดียวค่ะ
อ้าวเดี๋ยวบ่าวจูนเมืองกันพี่น้อง อยู่หม่องได้นอตุ่มน้อยเดียว อ๋อ
อยู่ฟังทางนั้นค่ะ
ตุ่มสิวสร้างพี่น้อง
ไปค่ะ
<laughs> คนหางกลมเครื่องแดงผ้าดำนะครับเนาะลูกสองในท้อง 70,000 บาท
ค่ะ 70,000 บาทต่อรองได้ค่ะ
70,000 บาทราคาห้องนะครับเนาะ ประกันทองพร้อม
ค่ะประกันทองค่ะ
ประกันทองพร้อมสำหรับนี่นะครับเป็นทองพอพริกแดง SK 581 บาโวนะครับเนาะ
ค่ะ
ใส่ได้พี่น้อง คือประกันเลยว่าเป็นผสมพอนี่แน่นอน
แม่นค่ะ
ผสมพอนี่แน่นอนนะครับเพราะว่า งัวนี่หูจักสายอยู่ หูจักสายหูจักหมองไปหมองมาอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
ใส่ได้ใส่ได้งัวแม่นี่ถือว่าใส่ได้ราคานี่ก็ถือว่าราคาห้องซื้อเนาะ
ค่ะราคาห้องก็ต่อรองได้ค่ะ
ต่อ มาต่อรองเอานะครับเนาะโอ้งามงามพี่น้อง 70,000 บาทราคาห้องเอาแม่ต่อไปบาทนี่
แม่นี่ค่ะ
แม่แดงๆนี่ครับพี่น้องเปิดจักบาทครับแม่นี่
ค่ะ เปิด 55,000 ค่ะตัวนี้
55,000 บาทราคาห้อง
ค่ะราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
แดงจนกำ
ค่ะ
ท้ายสูง145ได้บ่
ประมาณนี้แหละค่ะน่าจะได้อยู่
ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ โบเต็มขันแดงจนกำพี่น้องนาหวาน เพิ่งแยกลูกแม่นบ่นี่
เพิ่นแยกโดนเติบบ่ได้ค่ะ
ผสมไว้แล้วบ่
ผสมราคาโค้มโต
อ๋อผสมพอบ
ได้2 เดือนกว่าค่ะ
ผสมพอบามันไว้
แม่นค่ะบามันบ้านค่ะ
ผสมพอบามันไว้ครับ 55,000 บาท
ค่ะ 55,000 บาทต่อรองได้ค่ะ
ขวัญอยู่หมองน้ำทับนะครับฉีดงามนุ่มมิติงบ่นี่
นุ่มบ่มีค่ะ
ประกันตำหนิเนาะ
ประกันทกถอนค่ะ
ประกันทกถอนประกันตำหนินะครับเนาะ
ค่ะ
เหลือแค่ประกันทองให้ในประกันนะ
ทองบ่ทันประกันค่ะบ่ได้เศร้าค่ะ
บไดซ่าเบิงนะครับเนาะ55,000 บาทขึ้นราคาห้อง
ค่ะราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
โอ้ แดงโบ้ยองเปียวเลยพี่น้อง ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับเนาะ อันไปเลี้ยงแป๊บเดียวนี่กลมคูรูเลย
ค่ะ
สำหรับแม่นี่นะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือทั้งหมดสี่สาว
ค่ะ
ที่น้องนิดเปิดให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะมาที่นี่ถ้าพี่น้องอยากโทรมาสอบถามราคาหรือว่าต่อรองราคาเนี่ยโทรมาเบอร์ใดนี่
0638906653 ค่ะ
ครับ อีกรอบนึงนะ
0638906653 ค่ะ
น้องนิดนะครับเนาะ
ค่ะ
พิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้เปิดทั้งหมด4สาวให้พี่ให้น้องเบิงเลือกสรรคัดหางัวไปเลี้ยงนะครับงามๆแม่นี่
ค่ะ
55,000 บาทผสมพอบามันไว้ท้ายสูงประมาณ145บวกลบประกันตำหนิประกันทบประกันทอนเหลือแค่ประกันทองประกันแดงพร้อม
ค่ะ ค่ะ <laughs> ประกันแดง
ไม่แดงไม่แดงตรงไหนเอาปากกามาวง <laughs> มองโบแดงก็คือดำหมดละพี่น้อง
ค่ะ <laughs>
<laughs> แข้งขาหน้าขาดำคลิปหูดำนะครับเนาะ ยิ่งแขวมาอาจสีแขวขาวอยู่นะครับ <laughs> ลูกสองเนาะ
ค่ะลูกสองในท้องค่ะ
ลูกสอง 55,000 บาทไม่แดงตรงไหนเอาปากกามาวงมาสั่น
<laughs>
แม่นี่ท้าย สูงประมาณ140 140 กว่า
140 กว่าๆค่ะ
145บวกลบคือกันนะพี่น้องตีใส่145บวกลบครับบ่าวจูนว่าน่าสิได้อยู่เพราะว่าเพิ่นตะโหนกสูง เครื่องแดงผ้าดำนมมีตุ่มนิดหนึ่งบ่แม่นติงพี่น้องเป็นตุ่มนะครับซิวสร้างโบเต็มขันคือกัน ตัวนี้ประกันทองพอบาโว SK 5817 เดือน
ค่ะ
พร้อมกินน่องปลายปีนี้
7 เดือน ค่ะ
กินน่องกันนาสิประมาณ
ท่านว่าค่ะแม่นบ่
25 ธันวาวันคริสต์มาสนะครับวันคริสต์มาสพี่น้องกะกินน่องงัวแทนนะครับบ่ต้องไปกินไก่ง่วง <laughs> เอาน่องงัวไปเฮ็ดกินแทนนะครับเนาะแม่นี่
<chuckles>
70,000 บาท
ค่ะ 70,000 บาทราคาห้องค่ะ
ราคาห้องนะครับ ลูกสอง
ลูกสองในท้องค่ะ
ในท้องส่วนแม่นั่น 55,000 บาทเนาะ
ค่ะ 55,000 บาท
55,000 บาท
ค่ะ
ผสมพอบามันไว้คือกัน
ค่ะโค้มโตค่ะพ่อบามันบ้านค่ะ
โค้มโต 2 เดือน
ค่ะได้2 เดือน
2 เดือนท้ายสูง140กว่าๆกัน
ค่ะ
ส่วนแม่นี่ท้ายสูงประมาณ140บาวจุมาได้นะครับโบเต็มขันแดงจนกำนะครับ
ค่ะ
บ่ได้ประกันทองเนาะ
บ่ค่ะบ่ได้ประกันท้องค่ะ
เพิ่นผสมไว้แล้ว
ค่ะ ผสมตามใบตามหลอดนี่แหละค่ะ
ใบใหญ่ๆนะพี่น้องพอเอ็กแพนเดอร์นะครับพอเอ็กแพนเดอร์ใบหลอดครบ
ค่ะ ใบหลอดครบค่ะ
ใบหลอดครบจักเดือนเนอะมึงหันบาจูนเบิง
อัน2 เดือนค่ะ
2 เดือนนะครับพ่อเอ็กแพนเดอร์ซ้าย มี ลูกเพิ่นนี่มีเลือดวินเชสเตอร์แมกนัม999อยู่พี่น้อง สายดีเลยครับเอ็กแพนเดอร์นี่ถือว่าใส่ได้เลยนะครับ 70,000 บาท
ค่ะ 70,000 บาทต่อรองได้ค่ะ
70,000 บาทต่อรองได้ราคาห้องนะครับเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องนี่คือทั้งหมด4สาว4แบบ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับน้องนิดมือนี้พิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งท่ามกลางแสงแดดอันเจิดจ้า <laughs> มาย่ำได้กับมาพอตอนนั้นเมฆฝนเนาะน้องนิด
ค่ะค่ะ
เอ้าเงี่ยวฮะนี่สุดบ่เดียวเนี่ย
<chuckles>
<laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอดแดงจนกำนะครับ มีออกสีเหลืองนิดนึงนิดนึงอยู่เนาะสีเพิ่นเนาะนอกนั้นแดงเบิดนะครับท้ายใหญ่พี่น้องท้ายสูงประมาณ140บวกลบได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แข้งขาถือว่าสมส่วนนมบ่มีติงเนาะ
บ่มีค่ะ
บ่มีติงประกันตำหนิทุกอย่าง
ค่ะ
แค่ยังไม่ประกันท้องนี่คือทั้งหมด4ชุดที่บ่าวจูน
ค่ะ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับสำหรับขอของน้องนิดมื้อนี้ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องนิดเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆในมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์ by ฮงซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับน้องนิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ